ครับมาดู เรื่องของพัดลมโบแอร์ครับนี่ครับ ทำเลย ครับ แอร์ ก็ ดัดแปลงซื้อมา ยัง ยังไม่มีมีแต่สายไฟเส้นนี้นะครับเส้นนี้ มีทั้งหมด สี่เส้นนะครับ ก็มีขาว เป็นสายกราวนะครับแล้วก็มี สายสี แดง น้ำเงิน ดำนะครับแดงนี่เป็นเบอร์ แดงนี่เป็นเบอร์ หนึ่ง ฟ้าเป็นเบอร์สองแล้วก็ดำเป็นเบอร์สาม แล้วก็ไปซื้อสวิตช์พัดลมโคจรนี่มานะครับสวิตช์พัดลมโคจรตัวเนี้ยมันจะเป็น สวิตช์ที่ต้องดัดแปลงนะครับจะใช้ทันทีไม่ได้ครับเพราะว่าข้างในเนี่ย มันมี capacitor อยู่ ส่วนพัดลมโบแอร์เนี่ยมันจะมี capacitor อยู่ด้านในตรงนี้นะครับ มีอยู่แล้วนะครับนี่ตรงนี้ข้างล่างนี้ นะมี capa ตัวใหญ่อยู่ ซึ่งไม่จำเป็นต้องใช้ capa ครับเราต้อง มาตัดเอา capa ออกนะครับซึ่งตัว capa เนี่ย ที่ติดมากับ พัดลมนะครับก็ เอ่อ ต้องตัดออกนะครับเพราะว่ามันใช้สองตัวซ้อนกันแล้วก็ต้องไปตัดแปลงวงจรด้านในด้านในเนี่ยมีวงจรที่เป็นตัวทองแดงที่สวิตช์แตกมันอยู่ ถ้าไม่ตัดออกมันจะช็อตนะครับงั้นต้อง แต่ข้อดีของสวิตช์แบบนี้นะครับก็คือมันจะมี มันจะมีปุ่มปิดเปิดได้ด้วยครับนะ off แล้วก็ สมมติว่า on มาปุ๊บก็ยังไม่ทำงานนะครับ ก็ มาสวิตช์เลขหนึ่ง นะฮะก็จะเริ่มทำงานปิด ปัดลม หยุดนะครับเปิดเลข เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง เริ่มทำงานครับ มียุงด้วยเบอร์สอง เสียงจะดังขึ้นเห็นไหมครับ เบอร์สาม จะแรงครับนี่ฮะนั่นก็คือ จะมาให้ดูว่า พัดลมโบแอร์ดัดแปลงใช้ไฟฟ้าสองโวลต์จากแอร์เก่านะครับ เอ็ม สอง ก็ถอดออกมา หรือซื้อจากแม่ค้าออนไลน์ครับ แล้วก็มาซื้อพัดลมใส่ ตัวสวิตช์ปรับความเร็ว รอบพัดลมเข้าไปนะครับแบบนี้นะครับก็จะใช้ได้